ดูหรูเออใช่
สวยเนาะ
เฮ้ยมันหรูอ่ะสีสีไอ้ปีกนกปีกนกพิราบมันจะดูหรูดู
สวยมาก
ขึ้นไปดูข้างบนได้
ชั้นบน มาดูบ้านครับ นี่ชั้นบน โอ้ my god
โอ้อันนี้เขาทำทำพอดีนะเนี่ย
โหถ้าซื้อคุ้มเลยนะแม่
ดู ดูไม่ลื่นดูเนี่ย
เราอยู่กับน้องอะเนาะ
อือฮึ
แล้วแม่ก็มาเยี่ยมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
อาทิตย์หนึ่งแม่ก็กลับ
ใช
อาทิตย์หนึ่งแม่ก็กลับ
่ โห เพื่อนๆว่าไงสวยมากเลยครับ อันนี้ห้องนอนใหญ่ walk in closet
เอา
คือธรรมการเฮ็ดแต่หน้าก็ได้
ผู้ใดมันอยู่เหตุกับเหตุไปสิ
เออ
ผู้ใดมันลงงานแล้ว
คุณป้าบอกว่าไม่ต้องทำนาแล้ว
เออ
ถ้าได้อยู่ขนาดเนี้ย
ไม่ต้องทำแล้วนะใครจะไปทำ
โซนโซนอันนี้มัน
เฮ้ยน่ารัก
โซนนี้โซนนี้มันตรงสเปคไอดิวมากเลยอ่ะ
ห้องนี้น่ารัก ใช่ใช่ชอบชอบแบบเนี้ย
เนี่ยโซนเนี้ยมันมันถูกไอ้นี่มากเลยถูกสเปค
เพื่อนๆว่าไงสวยมาก
เนี่ย
เออ
เนี่ยสไตล์มันต้องอยู่แบบนี้
โอ้ยห้องอาบน้ำ
เฮ้ยเอาบ้านเลยจริงๆแม่เอาอีกหลัง
โอ้
อืมเนี่ยมันสไตล์นี้เลย
นี่มาดูห้องน้ำ
เนี่ย
ลงแช่น้ำเลย
เห็นไหมมันสไตล์นี้เลยถูก
คุณป้าว่าไงลงแช่น้ำเลย
ลงแช่น้ำเลย
เห็นไหมมันจะอยู่โซนนี้คือโซนแต่งตัวเขาไง
เออ กว้างมากบ้านหลังนี้
ใช่ แล้วก็ทุกอย่างเขาวางระบบมันลงเห็นไหม
โอ้ยถ้าเก้าล้านก็ไม่แพงนะ ถ้าพูดถึงราคา ป้าว่าไงเก้าล้าน
เนี่ยแต่ละหลังมันก็จะประมาณนี้
เหมาะสำหรับการ
ใช่ใช่เหมาะมาก
ค้าขาย ใช่พวกค้าขายอ่ะ มันเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็เป็นเป็น
อืม
ทุกอย่างหนึ่งสอง ใช่ห้องแต่งตัวไง
วิวดีมากครับ
แอบ
ไปห้องเลย
ที่
ต้องจัดนะ
เอาเมื่อกี้เข้าไปห้องไหน
ก็นั่นแหละ
นี่ดินั่นห้องนั่นเดี๋ยวเขาไปดูไป
ใช่ มันจะมีหนึ่งสองสามมันจะมีสามห้องนอน
อ๋ออันนี้มันห้องใหญ่เด้ อันนี้ห้องใหญ่
ห้องห้องรับแขก สามห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกอันนี้ห้องรับแขก
คุณ คุณแม่ก็นอนห้องเล็กอะไรเงี้ย นอนห้องแล้วแขกก็ก็นอนหลับเนาะ
อือฮึ
<laughs> อืม อันนี้เป็นแบบห้องเล็ก
จะมีห้องน้ำทุกห้องเลยนะเจ๊
อันนี้คือเล็กแล้วนะ
ค่ะทุกห้องจะมีห้องน้ำทั้งหมดนะคะอันนี้คือแม่แม่เป็นผู้บริการในการ ดูบ้าน ไม่เจ๊ใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นไอ้นี่
อ่า
เป็นห้องกระจกเวลาเราอาบน้ำมันจะไม่เปียกข้างนอกมันจะข้างนอกเราจะเป็นแห้งอ่ะ
เออ
อ๋อ
แต่งดีเนาะ
แห้งอ่ะเวลาเราเดินไปเดินมาเราก็